ใครขวางสั่งย้ายใบสั่งจากนักการเมืองใหญ่พยายามย้ายอธิบดีกรมปศุสัตว์เพื่อเปิดทางให้เนื้อหมูเถื่อนเกือบ แปดหมื่น ตันเข้าประเทศฟันกำไรอย่างงาม จาก อี พี แรกนะคะทำให้เราได้รู้แล้วว่าต้นตอของขบวนการลักลอบนำเข้าเนื้อหมูเถื่อนเนี่ยมันเกิดมาจากการระบาดของโรค เอ เอส เอฟ ในเนื้อหมูเมื่อปี หกสี่ ซึ่งทำให้มีความพยายามที่จะให้ครม.เนี่ยมีมติอนุญาตให้มีการนำเข้าเนื้อหมูดิบจากต่างประเทศเข้ามาในไทยแต่ปรากฏสถานการณ์คลี่คลายไวไปทำให้เนื้อหมูดิบล็อตใหญ่เกือบ แปดหมื่น ตันเคว้งอยู่กลางทะเลเสี่ยงเป็นหมันขบวนการลักลอบค้าหมูเถื่อนจึงเริ่มต้นขึ้นค่ะ โดยแผนแรกมีความพยายามนำเนื้อหมูเถื่อนเข้าไทยแบบสำแดงเป็นซากสัตว์แต่แผนนี้จะสำเร็จได้ต้องมีความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่กรมปศุสัตว์แบบทุกขั้นตอนเลยค่ะเพราะการนำเข้าเนื้อสัตว์จากต่างประเทศมีกระบวนการที่ค่อนข้างยุ่งยากแล้วก็ซับซ้อนตรวจสอบแทบจะทุกขั้นตอนเลยทีเดียวแต่เพราะความสัมพันธ์ของนักการเมืองใหญ่ท่านนั้นกับอดีตอธิบดีกรมปศุสัตว์ไม่ค่อยสู้ดีกันนักเท่าไหร่ส่งผลให้มีความพยายามต้องการที่จะสั่งย้ายอธิบดีกรมปศุสัตว์ไปเสียด้วยการหยิบยกผลงานการควบคุมการระบาดของโรค เอ เอส เอฟ แบบไร้ประสิทธิภาพขึ้นมาค่ะแต่แน่นอนว่าในครั้งนั้นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีและคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนในฐานะอดีตรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรในครานั้นไม่เห็นด้วยทำให้แผนแรกต้องเป็นหมันไปแผนการใหม่จึงเข้ามาแทนเมื่อสำแดงเป็นซากสัตว์ไม่ได้ก็สำแดงเท็จเป็นอย่างอื่นซะเลยเป็นอาหารทะเลแช่แข็งค่ะเพราะอาหารทะเลแช่แข็งนั้นตามกฎหมายแล้วสามารถนำเข้ามาได้อย่างถูกกฎหมายเลยแตกต่างจากการนำเข้าเนื้อหมูที่ต้องได้รับการอนุมัติจากมติครม.ให้ถูกต้องเสียก่อนถึงจะสามารถนำเข้ามาได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพียงแค่ ห้า เดือนแรกก็พบนะคะว่ามีตัวเลขการนำเข้าอาหารทะเลแช่แข็งที่สูงผิดปกติโดยเฉพาะเนื้อปลาค่ะปลาแซลมอนปลาเทราและก็ปลาแมคเคอเรลแช่แข็งนำมาสู่ปฏิบัติการตรวจค้นห้องเย็นทั่วประเทศกว่า สองพัน แห่งทั้งที่ขึ้นทะเบียนกับกรมปศุสัตว์กรมโรงงานอุตสาหกรรมกรมการค้าภายในกรมการประมงและห้องเย็นที่ไม่ได้ขึ้นตรงกับหน่วยงานใดเลยซึ่งผลจากการตรวจค้นก็ทำให้พบเนื้อหมูเถื่อนที่ลักลอบนำเข้ามาแบบผิดกฎหมายจริงๆค่ะ ผลจากการตรวจค้นนะคะมันไปตรงกับข้อมูลปริมาณเนื้อหมูในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พอดิบพอดีเลยค่ะคือในช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงหลังการคลี่คลายแล้วของการระบาดของโรค เอ เอส เอฟ ในหมูใช่ไหมแล้วก็เป็นช่วงหลังสถานการณ์โควิดด้วยคือฟาร์มหมูหลายแห่งในประเทศไทยเนี่ยจำเป็นต้องฟื้นฟูแม่พันธุ์ซึ่งมันก็ต้องใช้เวลาทำให้ผลผลิตสุกรในประเทศไทยเนี่ยมันก็ยังไม่ได้กลับคืนสู่สภาวะปกติแต่พอช่วงหลังโควิดก็มีปริมาณการบริโภคเนื้อหมูเนี่ยเพิ่มมากขึ้น แทนที่สิ่งนี้มันกลับทำให้เนื้อหมูต้องขาดแคลนราคาหมูต้องปรับตัวสูงขึ้นใช่ไหมแต่ผลปรากฏข้อเท็จจริงกลับสวนทางค่ะเพราะนอกจากราคาเนื้อหมูจะไม่ขยับแล้วเนี่ยยังมีปริมาณเนื้อหมูโผล่จากไหนก็ไม่รู้แต่สามารถที่จะมารองรับความต้องการบริโภคเนื้อหมูในประเทศได้อย่างเพียงพอเลยค่ะมันน่าสงสัยไหมล่ะซึ่งสุดท้ายในเรื่องนี้นะคะทางกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI เนี่ยก็ออกมาเปิดโปงเรื่องราวทั้งหมดบอกว่ามีการทำเป็นขบวนการเกิดขึ้นในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นขบวนการลักลอบนำเข้าเนื้อหมูจากประเทศต่างๆเช่นประเทศในแถบอเมริกาใต้แล้วก็ยุโรปแต่กลับแสดงเท็จเป็นสินค้าประเภทประมงโพลิเมอร์และสินค้าแช่แข็งค่ะโดยจากหลักฐานที่ทาง DSI พบนะคะทำให้พบความเชื่อมโยงไปยัง สิบเอ็ด บริษัทโดยแบ่งออกเป็นกลุ่มต่างๆได้แก่กลุ่มนายทุนกลุ่มข้าราชการประจำและกลุ่มข้าราชการการเมือง โดยขบวนการลักลอบค้าหมูเถื่อนล็อตใหญ่ในครั้งนี้จะมีใครเป็นผู้ชักใยอยู่เบื้องหลังบ้างเรามาติดตามกันใน อี พี หน้า อี พี สุดท้ายค่ะ